الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ขอความสุขความเมตตาจากเกียรติองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบกับพี่น้องผู้ร่วมรับฟังคุตบะห์ อัลฮัมดุลิลละห์ ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทรงเตาฟีกและฮิดายัตให้พวกเราทุกคนได้ มารวมนมาซจุมอะห์ในวันนี้ ก็สำหรับ วัน ศุกร์นี้ก็เป็นศุกร์สุดท้ายของเดือน ซุลกอดะห์ ก็ศุกร์หน้าเรา เริ่มเข้าสู่เดือน ซุลฮิจญะห์ เมื่อ เดือนซุลฮิจญะห์มาถึง ทำให้เราทุกคน นึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลอิสลาม นึกถึงความยิ่งใหญ่ ที่อัลลอฮ์ทรง ให้บทบัญญัติต่างๆเป็นของขวัญสำหรับเราทุกคน นึกถึงความยิ่งใหญ่ที่มาพร้อมกับเทศกาลแห่งการทำความดี ในช่วงของ10 วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ความยิ่งใหญ่ ที่มาพร้อมกับภาพเหตุการณ์ที่ พี่น้องมุสลิมทั่วโลกเดินทางไป รวมตัวกันที่ดินแดนที่บริสุทธิ์คือมักกะตุลมุกัรรอมะห์ ความยิ่งใหญ่ที่มาพร้อมกับ วันอาราฟะห์ และมาพร้อมกับวัน อีดิลอัฎฮา ซึ่งวันอีดิลอัฎฮาเป็น สัญลักษณ์เป็นอัตลักษณ์หนึ่ง ที่มันเกิดขึ้น ที่ไม่มี องค์กรไหนที่สามารถจะจัดขึ้นได้ที่มุสลิมทั่วโลกไปรวมตัวกันในสถานที่แห่งเดียวกันณ ทุ่งอาราฟัต ส่วนวัน อีดิลอัฎฮา ชาวอาหรับจะเรียกว่าอันอีดุลกะบีร เป็นวันอีดที่ยิ่งใหญ่ ที่วันอีดที่ยิ่งใหญ่นั้นหมายถึงว่าไม่ใช่อีดเฉพาะวันเดียวไม่แต่มันมีอีดถึง4วัน วันที่10วันที่11วันที่12และก็วันที่13เราสามารถจะเฉือดกุรบันได้ทั้ง4วัน ประการแรกสิ่งที่คุตบะห์อยากจะเรียนทบทวนกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของวันอาราฟาต วันอาราฟาตเป็นวันซึ่งตรงกับ วันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์ ซึ่งเป็นวันที่ อัลลอฮ์ทรง ประกาศ ถึงความสมบูรณ์แบบของ ศาสนาอิสลาม ซึ่งท่านอุมัรได้กล่าวว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง มียิวคนหนึ่งมาหาท่านอุมัร มาเรียกท่านอุมัรว่าโออามิรุลมุมินีน โอผู้นำแห่งผู้ศรัทธาทั้งหลาย ชาวยิวมาเรียนก็มาบอกกับท่านอุมัรว่า มีอายัดอัลกุรอานอายัดหนึ่งที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้กับพวกท่าน ซึ่งยิวคนนั้นบอกว่า อายัดนี้เล็กเดียวนี้ถ้าอัลลอฮ์ทรงประทานให้กับพวกเราในฐานะที่เป็นชาวยิวนั้น เราถือว่า วันดังกล่าวนั้นเป็นวันที่เราต้องเฉลิมฉลอง กันอย่างยิ่งใหญ่ อุมาถามยิวคนนั้นว่า อายัดไหน ยิวคนนั้นบอกว่าอายัดที่5ในสุเราะห์มาอิดะห์ ที่อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า ยิวอ่านอัลกุรอานได้ที่อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า อัลยอมอักมัลตุละกุมดีนะกุม วะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มาตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนา ซึ่งอยู่ในสุเราะห์มาอิดะห์อายัดที่5อัลลอฮ์บอกว่าวันนี้แหละเป็นวันที่เราทำให้ศาสนาของ พวกเจ้านั้นสมบูรณ์แบบ และเป็นวันที่เราทำให้เนียมัตของเรานั้นมีความสมบูรณ์แบบ และเป็นวันที่เราพึงพอพระทัยที่จะให้อิสลามนั้นเป็นศาสนาสำหรับสุดเจ้า นี่ชาวยิวบอกว่าอายัดนี้เล็กเดียวนี้ถ้าอัลลอฮ์ทรงประทานให้กับพวกเขาพวกเขาถือว่า เป็นวันที่เขาจะลองเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียว ท่านอุมัรบอกว่าอ๋ออายัดนี้เล็กเดียวนี้ฉันรู้ว่าถูกประทานให้แก่ท่านนบีที่ไหน ท่านอุมัรบอกว่าอายัดนี้เล็กเดียวนี้ถูกประทานลงมาในช่วงสุดท้ายชีวิตของท่านนบี ในขณะที่ท่านนบีกำลังวุกุฟอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์ ซึ่งเป็นการทำฮัจญ์ญะตุลวิดาของท่านนบี ซึ่งวันนั้นตรงกับวันศุกร์พอดี ที่อายัดนี้ถูกประทานลงมา ซึ่งตรงกับวันอาราฟะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่มีเกียรติทั้งหลาย ซึ่งถ้าหากว่าเราไปแล่ใน หะดีษของท่านนบีแล้วที่ท่านบอกถึงความสำคัญของเดือนของวันอาราฟะห์เล็กเดียวนี้มันมาก แต่อยากจะนำมาบอกกับพี่น้องว่ามีหะดีษหนึ่งที่มีความสำคัญที่ ท่านหญิงอาอิชะห์ได้กล่าวว่า ท่านนบีได้กล่าวว่า ในวันอาราฟะห์เล็กเดียวนี้ท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าท่านนบีได้กล่าวว่า ในวันอาราฟะห์นั้น เป็นวันที่มีความสำคัญท่านนบีบอกว่าไม่มีวันใดที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงปลดปล่อยบ่าวของพระองค์ออกจากไฟนรกมากที่สุดนอกจากวันอาราฟะห์ และในวันนั้นเล็กเดียวนี้ท่านนบีบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเรียก บรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหมดมาพบและก็บอกกับบรรดามาลาอิกะฮ์บอกว่าเฮ้บรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหลาย พวกท่านพวกเจ้าจงมาแลว่าตอนนี้บ่าวของฉันนั้นกำลังปฏิบัติอิบาดัตต่อฉัน และเป็นวันที่ฉันโยกใกล้ชิดกับพวกเขามากที่สุดอัลลอฮ์บอกว่าบอกกับบรรดามาลาอิกะฮ์ และบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหมดช่วยเป็นพยานให้ด้วยว่าวันนี้ฉันได้ ปลด บาปของพวกเขาอภัยโทษให้พวกเขาทั้งหมดแล้ว นั่นคือสิ่งที่ท่านนบีอาอิชะห์กล่าวว่าท่านนบีได้กล่าววันนั้น ซึ่งสอดคล้องกับหะดีษที่นำเสนอกับพี่น้องก่อนหน้านี้แล้วว่า คนที่กลับจากทำฮัจญ์เล็กเดียวนี้ เสมือนหนึ่งกับคลานออกมาจากครันของมารดา เพราะในวันที่ไปวุกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์นั้นอัลลอฮ์ทรงปลดบาปให้พวกเขาทั้งหมดแล้ว และสำหรับเราที่ไม่มีโอกาสได้ไปร่วมทำฮัจญ์กันเดียวนี้ท่านนบีบอกว่า สุนนะห์ให้เราปฏิบัติเล็กเดียวนี้ถือศีลอดในวันอาราฟะห์ ศีลอดในวันอาราฟะห์เล็กเดียวท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์จะทรงปลดบาปของพวกเราถึง2 ปีด้วยกัน1วันที่เราถือศีลอดในวันอาราฟะห์เล็กเดียว อัลลอฮ์ทรงปลดบาป2 ปี ปีที่ผ่านมา1 ปีและปีต่อไปข้างหน้าอีก1 ปี นั่นส่วนหนึ่งจากความประเสริฐ ของวันอาราฟะห์ และประการที่สองสิ่งที่คุตบะห์อยากจะเรียนกับพี่น้อง ทบทวนกับพี่น้องในวันนี้อีกครั้งหนึ่งล่ะคือ วันอีด วันอีดิลอัฎฮา ที่จะเวียนมาบรรจบพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งลาวในอีกไม่กี่วันข้างหน้า สิ่งที่คุตบะห์อยากจะเน้นย้ำกับพี่น้องในวันอีดิลอัฎฮาในวันรายาเล็กเดียวนี้คือ การเชือดกุรบัน การทำกุรบันเล็กเดียวนั้นมันเป็นสุนนะมุอักกะดะห์ เป็นสุนนะที่ถ้าเราทำแล้วจะได้รับคุณค่าแห่งการตอบแทนจากอัลลอฮ์นั้นสูงทีเดียว เป็นสุนนะที่มีความสำคัญและยิ่งใหญ่และหนักแน่น สำหรับ คนที่มีความสามารถ ที่จะเชือดกุรบัน นี่คือสิ่งที่คุตบะห์อยากจะเรียกร้องและเน้นย้ำกับพี่น้องในเรื่องของกุรบัน ให้เรา ทุกครัวเรือนได้มีโอกาสทำส่วนหนึ่งก็ยังดี และมี บางคนเข้าใจผิดว่าการทำกุรบันนั้นเพียงครั้งเดียวในชีวิต เพียงครั้งเดียวในชีวิตนั่นคือการทำฮัจญ์ ฮัจญ์อัลลอฮ์วาญิบสำหรับคนที่มีความสามารถครั้งเดียวในชีวิต เพราะฉะนั้นฮัจญ์ครั้งที่สองที่สามไม่ใช่เป็นเรื่องวาญิบ แต่สำหรับการทำกุรบันนี่ ท่านนบีทำทุกปี มีอยู่ปีหนึ่งที่ท่านนบีอยู่ในภาวะของการเดินทางไกลท่านนบีก็ยังเชือดกุรบันในขณะที่ท่านกำลังเดินทาง แต่กุรบันสำหรับท่านนบีเด็กเดียวนี้เป็นวาญิบ อัลลอฮ์ทรงบัญญัติให้สำหรับท่านนบีเกี่ยวกับเรื่องกุรบันเป็นวาญิบแต่สำหรับพวกเรานี่เป็นสุนนะห์ นั่นความสำคัญ ของกุรบัน พี่น้องผู้ศรัทธาที่มีเกียรติทั้งหลาย กุรบันเด็กเดียวนี่เป็น อิบาดัตที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่ถูกทำกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ ทุกประชาชาติก่อนหน้านี้มีการทำกุรบัน จนกระทั่งมาถึง ยุคของพวกเรา นั้นแสดงเห็นว่า กุรบันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าไม่สำคัญ คงจะไม่มีการทำมาถึงณวันนี้ นั่นคือ เรื่องของกุรบัน เมื่อเราทำแล้วเด็ดเดียวนี้ มันจะเป็นการที่เรา จะเลื่อนรอยตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การทำกุรบัน สำหรับ คนที่มีความสามารถ พี่น้องศรัทธาชนที่มีเกียรติทั้งหลาย วันอีด หรือวันอีดิลอัฎฮาเด็กเดียวนี้จะไม่มีชีวิตชีวา เหมือนอย่างกับวันที่เขารับปริญญา วันที่เขารับปริญญานั้น มันขาดชีวิตชีวา ถ้าหากว่าในวันนั้นนั้นไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติพี่น้องไปแสดงความยินดี ไม่มีช่อดอกไม้ไปมอบให้กันในวันนั้นถึงกระทั่งณวันนี้ค่อนข้างที่จะหนักไปกว่านั้นเลยมีพวงมาลัยใส่เบี้ยด้วย ที่ป้าไปมอบให้กับบัณฑิตในวันระยะ แต่ถ้าหากว่าไม่มีสิ่งเหล่านี้ไม่มีญาติพี่น้องไปแสดงความยินดีไม่มีคนไปมอบช่อดอกไม้ วันรับปริญญาบัณฑิตก็เหงาและก็ไม่มีชีวิตชีวา เช่นเดียวกันวันอีดอีดิลอัฎฮาก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าไม่มีการเชือดกุรบันวันอีดก็ไม่มีชีวิตชีวา เพราะการเชือดกุรบันมันเป็นอัตลักษณ์ของวันอีด มันเป็นสัญลักษณ์ของวันอีด ฉะนั้นเป็นหน้าที่ของใครการเชือดกุรบัน เป็นหน้าที่ของคนมือบุญ เป็นหน้าที่ของคนที่มีความสามารถ ถ้าหากเราทำกุรบันแล้วเดี๋ยวนี้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและครอบครัว ไม่ว่าทำไม่ใช่ว่าทำกุรบันแล้วเพื่อนมายึดรถ ทำกุรบันแล้วเพื่อนมาตัดหม้อไฟ ทำกุรบันแล้วไม่มีเบี้ยให้ลูกไปโรงเรียนถ้าแบบนั้นไม่ต้องทำ ถ้าแบบถึงขนาดนั้นไม่ต้องทำ ท่านนบีนั้นเป็นคนยากจน ความจนของท่านนบีไม่ต้องสาธยายให้มากแล้วเราทุกคนรู้ แต่ท่านนบีทำกุรบันได้ทุกปี แล้วเหตุผลอะไรคนมั่งมีบ้านเราที่ไม่สามารถทำกุรบันได้ ท่านนบีได้พูด ไม่ใช่ต้องการที่โจมตีใครไม่ใช่ต้องการที่ด้อยค่าใครไม่ใช่ต้องการที่ทำให้ใครเสียใจไม่ใช่ ท่านนบีบอกว่า ใครที่มีความสามารถที่เชือดกุรบัน พี่น้องรู้ดี ว่าใครมีความสามารถเราไม่สามารถจะรู้ว่าเบี้ยในกระเป๋าของพี่น้องยังกี่บาท เราไม่สามารถจะรู้ว่าเบี้ยในแบงก์บัญชีธนาคารของพี่น้องยังกี่บาทพี่น้องสามารถจะรู้เองว่าเราเข้ากฎเกณฑ์จะเชือดกุรบันแล้วหรือไม่ พี่น้องรู้ด้วยตัวของพี่น้องเองเราไม่สามารถจะรู้ไม่มีใครรู้ได้นอกจากตัวของพี่น้องเองว่าเราเข้าเกณฑ์ที่จะเชือดกุรบันได้แล้วหรือไม่ ท่านนบีบอกว่าใครที่มีความสามารถจะเชือดกุรบันและไม่เชือด อย่าเข้าใกล้สถานที่นมาซของฉัน การนมาซนั้นใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่แรงง่ายๆภาษาบ้านเราว่าท่านนบีไม่อยากจะยกแก่คนขี้ถี่ ท่านนบีไม่อยากจะยกคนมั่งมีและขี้เหนียวอืดท่านนบีไม่ยกให้คนไม่อยากจะยกใกล้คนสภาพปานนั้นแต่ท่านนบีอยากจะให้มุศอลลาในวันนั้นท่านนบีอยากจะยกใกล้กับบุคคลที่ มีความจิตมีความมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากกว่า พี่น้องศรัทธาชนที่มีเกียรติทั้งหลาย วันละเท่าไรที่เราได้รับปัจจัยยังชีพจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในรอบปีพอมาแลบัญชีเด็กเดียวนี้บางคนมีเงินเก็บในแบงก์เป็นแสน ในรอบปี เป็นหมื่น โยดีใจโยภูมิใจกับเงินในบัญชีแต่ไม่เคยชูโกรกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่เคยนึกขอบคุณกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความจริงแล้วอัลลอฮฺทรงประทานปัจจัยยังชีพเราทุกวัน กุรบานไม่ใช่ทำทุกวัน ปีละหน และไม่ต้องกลัวที่หมด เบี้ยที่เราทำกุรบาน ละอินชักรตุมละอาซีดันนะกุมอัลลอฮ์บอกว่าถ้าสู้เจ้าขอบคุณเรา เราจะเพิ่มพูนให้เลย เสียสละไป 3,000 ทำกุรบาน ไม่มีใครสิ้นเนื้อประดาตัวกับทำกุรบาน อัลลอฮ์บอกว่าถ้าเราชูโกรเราขอบคุณอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้ ขอบคุณเรื่องอะไรขอบคุณกับการทำกุรบาน พี่น้องลองสังเกตเลยในสังคมเล็กๆบ้านเราเด็กเดียว คนที่เคยทำแล้วทำลาวครอบครัวที่เคยทำแล้วทำลาวเพราะอัลลอฮ์สัญญาว่าอัลลอฮ์จะทรงเพิ่มพูนให้ อย่ากลัวว่าเราจะยากจนก็ทำกุรบานปีหนึ่ง 3,000 ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่มีเกียรติทั้งหลาย อย่างน้อยแล้ว ให้เราเช็คตัวของเราเองเรามีเท่าปีแล้วมาแต่ทำกุรบาน อย่างน้อยแล้วให้ได้ครอบครัวละหนึ่งส่วน เพื่อรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของวันอีด และถ้าเราทำกุรบานกันมากๆแล้วแน่นอนที่สุดว่า อีด มันจะมีชีวิตชีวา อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอามิลาศอลิฮันฟะลินัฟซิฮ์วะมันอาซาอะฟะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรุวัลกอฟูรุรเราะฮีม.